เอาละครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมโรบอกในแมปซอมบี้สตอรี่ s วงเล็บเลยนะไม่เดี๋ยวเป็นขีดนี่หว่าขีดว่าเดฟบิวกำลังสร้างอย่างงั้นเหรอโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับพี่น้องเราเข้าไปกันเลยดีกว่าโอ้เราร้าอมกับเสียงเพลงอ่ะอ๋ลิขัสิ์ลิกสัสิ์ลิกัสิดเรชัตอัพ oh! โอเคครับเข้ามาแล้วนะครับเรามีเพลงมีโหลดเอามีปาร์ตี้ โอปาร์ตี้นี่กับเพื่อนได้ใช่ไหมแล้วก็กําลังสร้างอย่างนั้นเหรอโหลดเอานะครับทุกคนโอ้มีหลายสายเลยเนี่โอ้สี่ใช่สายปะวะเออใช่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 แหละไอ้จะคุยกับตัวเองโอ้อันนี้น่าจะเป็นหน่วยสวาสดนะอันนี้ก็น่าจะเป็นหมอผมว่าเราอ่นนี้น่าจะซับพอร์ตนะนะโอ้ซับพอร์ตยิ่งด้วยดูจากปืนโอ้โอ้จีสแมนอันนี้ก็น่าจะสไนเปอร์แล้วครับ ถ้ามัใส่สู้ๆแล้วสูๆส้ๆอะเราเอาเป็นอันแรกแล้วกันโอเคอันนี้เอ้ยทำไมนี่สีทองเป็นแรงโอ้นี่ก็โอ้โอโอโอมีดไอ้ดาบเขาเรียกว่าอะไรวะมาเชยต่อยกับอันนี้ประแจรหรือว่าอะไรวะเราจะเลือกอนไหนดีนะมาเชยต่อยแล้วกันไปเลยกดเพลงไปเลยโอ้ชุดสตรอรี่โอเปอเรชั่นบริดจ์ชัปเตอร์1 ทำอะไรขึ้นวะอ๋อยังไม่คอมพลีตนี่เองชัปเตอร์วันอินไซต์จ็อบกดเพย์ไปเลยอ,อกาลลนารอยังอยู่ในคิวกาลลนารอนะครับโอ้มาแล้วมาไวเหลือเกินเล่เป็นแอดซอลแล้วกันโอ้เพื่อเรามีโอ้จัสแปดเจ็ดสองบาชารซีเฮ้ยคนนี้คนไทยมินิศูนย์ศูนย์สองแล้วก็เมทเวไปดล้วเริ่มมาไรกวเทเลพอร์ตไปแล้ว าการุณนารอสักครู่อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะรอผู้คนยังงั้นเหรอ Inside Job 17บสิงหาคมเ0รษฐมิฬาเจนาที15วินาทีงานวิจัยและจำแนกที่ตั้งของเอกสาร เอาแล้วครับมาแล้วภารกิจของเราก็คือให้อ่าหรือเปิดเสียงภารกิจของเราคือให้ไปเอารีเสิร์ชและบันทึกรีเสิร์ชอะไรอย่างเงี้ยฮะอ่าอ่านไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นซัพ์ให้แล้วกันครับอ่านไม่ทันเมื่อกี้ว่าโนเกียสองสามศูนย์ใครดังอ่ะฮัลโหลอาวสุขเชืออย่างงั้นเหรอ สถานการณ์ฉุกเฉินให้เรารอแป๊บหนึ่งเขานั่งกันยังไงออะกดซีอโอตัวคนไทยนะคนนี้คนไทย,ย,ไทยถ้าเราไปหยิบอาวุธเดียวงั้นเหรออุ้ยเ้าะกดยังไงเอะกด e. อีกดอีค้างโอเคโอ้จือใบหน้าอุ้ยอุ้ยอู้มันเมือ่อกี้แผ่นดินไหวเหรอ อุ้ยเอ้าเซอร์ไว้อุ้ยตีตีจื้อไว้น้าจื้อไว้น่าจื้อไว้น่าจื้อไว้น่าอุ้ยจื้อไว้น้าจื้อไว้น่าเราตีไปห้าเปอร์เซ็นต์อุ้ยอุ้ยเฮ้ยโหอุ้ยโอ้ยอุ้ยโดนตีอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ shut up อุ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนจืออุ้ยเหมือนเวลาเราเราวิ่งเราเราตีไม่ได้แล้วนะครับเราต้องเดินก่อนแล้วค่อยตี ออกมาออกมา Use the keypad ใช้คีย์แพดโอเคเปิดเปิดตูแล้วแล้วมันมีเพลงติดที่ขั้วสีได้กูเลยนะเฮ้ยซอมบี้ไปจืดไหวนะจืดจืดโอไม่นะโอ้ยแผ่นดินไหวอีกแล้วหรือใบนะเปิดคลังอาวุธอย่างนั้นละออขอปืนแบบ RPG ระเบิดที่นี่เ,เลย โอ้เอาไหนปืนอ่ะโอ้อยู่นี่คงเดาว,ว่าเขาจะให้ปืนที่เราเลือกมาตะกี้แน่นอนนะครับมาพร้อมกับเพลงติดเล็กสุดโอ้จริงด้วยโอ้ทำไมาซื้อหวยไม่ถูกวะโอ้ปืนพกนี่ก็มาเช้ต่อยเราเต็มเลยเต็มเลยโอ้เพิ่งพิพพพม,มีเสียงปืนเลยนะอะไรนะครับอะไรนะครับ เกมเกมเอ้เกมเกมดีนะเกมดีนะครับเกมดีเกมดีจริงกดที่แพ็ทเลยเพื่อนโอ้เวลานั่งก็จะแบบจะจืวิ่งอย่างนี้จืออะไรวะไฟดับเหรออ้าวให้ปกป้องตรงนี้ดนกว่าพาวเวอร์จะกลับมาอุ้ยโอ้โหนักแม่นปืนโอ้โหนักแม่นปืนระดับโลกผมอะ ไม่โดนเลยโอโดนแล้วโดนแล้วโอ้จื๋อเฮ้ยข้างๆเข้าเพื่อนนี่โหลดก่อนี่โหลดโดนฝั่งนี้เองโดนฝั่งนี้เองทั้งสองฝั่งเลยโลภมากจริงๆเลยเฮ้ยอุ้ยมาเต็มเลยมาเต็มเลยมาเต็มเลยโอ้ลีโหลดลีโหลดลีโหลดถือกดงทัพนะกดงทัพเราจื๋อจือเลยจือเลย แมนสต๊าฟเพื่อนไม่ออดโดนตีโอ้จีสุดแมนถือมันถือมันโ oh, oh, อ้กระสุนจะหมดเหลือสามแม็กซสามแม็กสุดท้ายอุ oh, ้ยลืมปูลืมปูโอ้ใจดีสุดแมนเหลืออีกสี่อีห้าถึงสามนัดยังไงแล้วถือมันถือมันอู oh, ้เสียงดังมากว่อตรงนี้เหมือนจะผ่านไปไม่ได้นะครับ โหเหลือ26นัดโถไฟกลับมาแล้วถือมีดเอาไปจอือมันดีกว่าใครที่ไม่รู้ว่าจอือคืออะไรก็คือการฟันนั่นเองไปเอาคำนี้มาจากไหนวะนี่ไม่อยากตกปากเต็งมากเลยตอนนี้เฮ้ยไปปลดลอด็อกอะไรวะอ่านไม่ทันไม่ได้มองหน้าจอเมื่อกี้ระเบิดเหรอโอ้ระเบิดทำลายเตงชัว เหลืออย่างนี้แต่ขอรีโหลดปืนกันได้ไหมกระสุนเพิ่มโอเครีสต็อกได้เราเห็นแกตัวอยู่แล้วทุกคนเราก็จะเอาหมดแต่ขอเรา,เาหมดเลยเฮ้ยมันลงมาจากป่องเนี่ยอ Shit ดแม่เฮ้ยเอ้เอขึข้นยังฮาวนได้ด้วยม่นปืนนักม่นปืนผมอะ่ะอุ้ยอุ้ยถานดีกว่าเพื่อนมามนดีกว่า ถอยมาไี้ห่อเพื่อนโอ้ระดับโล่กันนะยิงแบบระดับลูดกับครับหนาวาจริงประเทศไทยหนาวาจริงโอ้ถ้าเสือซอมบี้แบบมีแบบนี้จริงๆในโลกนี้กูว่ากูตายคนแรกแน่นหรอไม่สามารถรอดได้ในโลกแบบนี้มันเยอะจริงเยอะจริงโอ้ทำมุ้ยแมปแม,ป,แมปดีนะเนี่ยเอ้ยหลังเพือ่อนหลังโอ๊จีหลับแม่งพวกพวกบอลจังวะ นี่โหลดก่อนนีเ่เพื่อนระวังมันจึ่มแล้วโอ้เฮ้ยคนนั้นจะตายแล้วคนนั้นจะตายแล้วต่อยมาดีเรื่องมันแดงแล้วทุกคนดูดินี่โหลดนีด่โหลดนีด่โหลดครับนี่โหลดครับอันนี้คืออะไรอะ่ะมาให้เพื่อนให้เพื่อนใช้ให้เพื่อนดีกว่าเราไม่จะเป็นขนาดนั้นเราไม่ได้โหดขนาดนั้นเกี่ยวเฮียเย get in the airrock airrock rock, air rock, rock. <Yeah. S 1> เราเชื่อเพื่อนก่อนนะครับเราเชื่อเ,เพื่อนก่อนเราเพื่อนเราจะคุมกันตรงนี้ไว้เองไปเลยบอกว่ามันจะไม่ออกมาจากตรงนี้นะเสียวตรงนี้สุดๆแล้วโอเคโอ้ไปอาอ,อะไรไปเปิดลิฟต์แล้วก็แล้วก็เคลียร์พวกซอมบี้ โอ้<ส>เราเราเหลือแค่50เซนตนับเองรู้สึกปืนผมจะแรงนะแต่ว่าปืนแบบของเพื่อนนี่มันจะเบาสุดเลยอู้หู้จีซสแมนจีซสแมนจีซัสจีซสโคตรเยอะเลยตะกี้อ้าวทำไมเราเหลือเพื่อนอ๋อสองคนพอดีโอ้โหแม่งเอ้ยมาเว็บอีก ชิพหายละต้องเปิดพลดผมจะปืนพวกก็แรงนะโอ้ปืนพวกก็แรงจริงอุ้ยปืนพวกก็แรงอยู่นะชั้นยี่สิบเจ็ดยังอยู่ชั้นยี่สิบเจ็ดเลยเฮ้ยแ้วมันสุ่มมันสุ่มลงมาเนี่ยดูดิเฮ้ยนี่มันสุ่มลงมาอีกแล้ว โอ้โหเหลือใจหมดแล้วเพื่อนกระสุนเหลหมดแล้วอกลัวกลัวจริงๆหลอนทั้งหมดแล้วใจเยืดแม่โอ้เยอะเยอะเยอะนะเยอะนะกระสุนจะหมดแล้วครับทุกคนรีบมายังรีบมายังรีบมาสักที โอ้เต็มเลยเต็มเลยเฮ้ยมันสดมันลงใหม่แล้วโอ้ย28นัดสุดท้ายมาเร็วเอานี่กระสุนให้เก็บนี่มาก็ไม่บอกอไม่บอกกูจะทำเลยอุย้ยาอีกแล้วโอ้กระสุนโอ้กระสุนโอ้ยล่กันเลย แลอวมันสกิลวะอ่ากดผิดกดผิดกดนะกดผิดนะครับกดผิดโอ้เยอะจังเยอะจังโอ้กระสุนกระสุนมีเยอะไม่ไม่ต้องกลัวมาให้หมดมาให้หมดเอาให้หมดครับวันนี้รถแรกแจกแถมมาเลยมาเลย โอ้กเกียรติเพลงกติมล็กสุ Shut up โ oh, อ oh, oh, yeah, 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 yeah. ้ชีสแมนยิงยิงแตกแเอสวยสยไม่สวยไม่สวยโอ้ไม่ละเพื่อนมานี่แล้วอู้เยอะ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 เอะเยอะเะเยอะเะเยอยะยะอย สุดยอดอ,อีกแล้วสุดยอดอีกแล้วดูสามติ่งบรโอูโอโอ้อ้กระสุนหมดมัก่อนอพวกเราจะตายกันเยอะแล้วนะอากาศมนะั่วแลทุกคนเรากาศมนะั่วแล้วนะอากาศมั่วไม่ดูแล้วนะมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอากระสุนดยอดดีวด่ะ มาเห็นกรตัวไหมเห็นกตัวไหมมาเร็วมาเร็วมาเร็วมา,วมาวเพื่อนมาเร็วเฮ้ยยี่ขาทำอะไรอยู่เข้ามาเร็วเข้ามาสิข้าบินบ้า อะไรเราไปกันมาเร็วอ๋อ,อมันลีลาเลยมันคนเดียวเนี่ยเข้ามาเราแจกกระสุนให้เพื่อนได้ไหมเนี่ยเร,เราทำไงเะาไม่ได้แล้วทุกอย่มันจะเข้าวะ มันรู้สึกผมมันรู้สึกว่าหน้ามาันแดงๆตรงขอบขอป่ะผู้ชมเห็นหมันผมไหมไอ้มาดเดิฟเฟอร์เข้ามาแล้วเร็วอาชักท้าจริงๆชักช้าจริงก็กระสุนหมดจริงๆเออคุณพกเองไม่เป็นไรอ๋อมันต่อมาอยัางวะเนี่ยไอ้คนนี้นี่หรือมันให้รับป้องกันก่อนวนะ่าอ๋อ shut out of m u sleep bro เอาปืนปืนได้มีเสียงต่อไปอ่ะปืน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 ได้มีปืนปืนอารมณ์อ๋อเขาพูดอารมณ์อ๋อมันให้เราป้องกันลิฟหรอว่าหรือว่าไงวะเนี่ยตอ้แรของเนี้มันเนี้ยข้าไม่เข้ามามันเนี้ยไม่เข้ามาหรือว่ามันมันอะไรกันแน่เนี่ยไม่รับรู้ด้วยแล้วอู้ โอ้โหโอ้โห Shut up โอเคครับก็วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเราอาจจะมาเล่นชาปเตอร์อื่นๆกันนะาจบจบหมดแล้วเหรอเดี๋ยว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 ดครับหมดหมดแล้วเหรอหมดหมดแล้วโอเคง้นก่าวสวัสดีสวัสดียอะไร กาบปลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณที่มารับดูคลิปนี้จนจบด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด s u b ส c r i b e แล้วก็ฝากกระทืบกูเนี่ยแหละไม่ใช่กระทืบแะขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ,บ,วรบสวัสดีค่ะ